ทีเด็ดนะครับกับ All New D-Max นะครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับเป็น Highlander นะครับแต่ว่าทำเป็นยีราฟนะครับแต่บันไดข้างไม่มีเนาะก็เอามาโหลดนะครับก็มีแต่งซิ่งเล็กน้อยนะคันนี้ นี่ฮะสีดำโรงงานแบบนี้นะครับราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทฟังไม่ผิดนะ ปีสิบห้านะ สองแสนสองหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทแต่สภาพเป็นไงไม่รู้นะแต่เท่าที่รู้นะครับภายนอกนะครับไม่มีตำหนิบุบหนักชนใหญ่ภายใน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูรถกระบะที่เขาโละนะครับขายโคตรถูกเลยนะครับแต่ว่าต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเขาขายตามสภาพนะฮะก็ดูจากรีวิวก่อนละกันนะครับประมาณนั้นเพราะว่าบางคันเนี่ยมันถูกก็จริงนะครับแต่ว่าสภาพอาจจะไม่ผ่านนะครับดังนั้นก็จะรีวิวคละๆกันไปก่อนให้ฟังนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยมันมีตำหนิจุดไหนบ้างแล้วราคาเท่าไหร่กันบ้างแต่ย้ำก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยโคตรถูกโคตรได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยแจ้งมาแล้วนะครับว่าซื้อขายตามสภาพเท่านั้นส่วนตัวผมนะครับก็จะรีวิวอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็จะตรวจสอบเอกสารทุกคันนะครับเราเน้นรถที่ถูกกฎหมายนะครับซื้อขายแล้วโอนได้ปกติส่วนเรื่องสภาพตัวรถจะพร้อมไม่พร้อมขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงครับมาเริ่มที่คันแรกก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ D-Max ปี สองพันยี่สิบ ในโฉมแคปเตี้ยนะครับคันนี้ โอ้โหราคาอย่างได้นะครับไม่ถึง สามแสน ฝาคาร์บอนย้ำนะว่าไม่ถึง สามแสน แม็กยางแบบนี้นะครับแต่เจ้าของแจ้งมานะครับรถคันนี้นะครับมีเสริมแหนบนี่ครับ แบบนี้มานะนี่ฮะ เสริมแหนบรับน้ำหนักมา ราคาสองแปดห้าเท่านั้นโอ้โหฟังไม่ผิดนะราคาสองแปดห้าตำหนินะครับน่าจะมีด้านหลังนะที่เจ้าของแจ้งไว้เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับแล้วก็มีทำเครื่องมาเล็กน้อยนี่ฮะ นี่ครับตำหนินะครับสกิดมาเท่านี้เองนะครับแล้วก็มีปรับเครื่องยนต์นะครับปรับแต่งเครื่องยนต์มานะครับบนราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทอยู่ที่มุมมองนะครับรับได้ก็โอเคฮะเข้ามาดูแต่ถ้ารับไม่ได้มองผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับภายในประมาณนี้ นี่ครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเนี่ย ไม่แย่ครับภายในโอเคฮะได้เดิมแต่ว่าเครื่องนะครับไม่เดิมนะคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมีการปรับแต่งมาประมาณนึงนะครับแล้วก็มีเสริมแหนบมาแต่ผมไม่แน่ใจเขาเสริมมาทำไมนะครับดูดิข้อเครื่องก็ไม่ได้ใส่ไม่มีรอยเจาะเลยนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆด้วยนะครับก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาเสริมแหนบมาทำไมนะฮะแล้วก็ยางอะไหล่นะครับก็ยังเป็นล้อเลอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ฮะมองไปข้างในนะฮะนี่ แชสซีก็สวยนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทราคาตลาดไม่ต้องถามนะครับว่าเขาขายกันเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นราคา <laughs> ที่เขาปรับมาแล้วโละเลยจริงๆนะครับก็อยู่ที่นานะสำหรับคันนี้ทางด้านนี้ครับ Revo นะครับแคปปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น กับอีก ห้าพัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้นะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดูสิฮะ คือเดิมทั้งคันนะคันนี้เจ้าของแจ้งครับไม่มีตำหนิอะไรนะครับคันนี้ก็ไม่ควรใช้คำว่าซื้อขายตามสภาพนะอันนี้คือแค่ปรับราคาแล้วก็โละมาเฉยๆเรียกว่าราคาที่เขาเปิดมาเนี่ยโอ้โหเป็นราคาที่ยังไปต่อได้อีกต่างหากนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือเดิมทั้งคันน็อตเน็ตไม่มีขยับนะครับใช้งานมาไม่ได้เยอะด้วยนะครับสำหรับอ๋อรีโวคันนี้นะครับ ดูสภาพสิครับ สีสันนี่คือเดิมโรงงานนะครับไม่มีตำหนิบุบใหญ่ชนหนักอะไรไม่มีนะครับไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับภาษีเต็มด้วยนะครับสำหรับรีโวคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับโอ้โหดูสิฮะ เป็นไง ราคาอย่างได้ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คือโคตรถูกอ่ะนะครับก็อยู่ที่มุมมองแล้วกันนะครับว่าชอบไม่ชอบนะสำหรับคันนี้อีกหนึ่งคันครับ นี่ฮะคันนี้ก็ปี ยี่สิบ เช่นกันนะครับแต่คันนี้ สามแสนสองหมื่นห้าพัน จะแพงกว่าคันขาวนะครับ หนึ่งหมื่น บาท นี่ครับก็ได้เดิมเหมือนกันนะคันนี้ก็คือไม่เคยชนเคยเคลมนะครับแล้วก็เป็นรถ เดิมศูนย์เลยนะครับไม่มีปรับแต่งแต่อย่างใดตำหนิชนหนักบุบใหญ่อะไรก็ไม่มีนะพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ส่วนตัวผมมองว่ามันเขาเรียกอะไรราคานะครับกับสภาพมันได้จริงๆนะครับคือสภาพเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะครับซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วอะดูสิฮะเนี่ย นี่ครับซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับตำหนิไม่มีนะครับสวยจัดนะครับบนราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน โอ้โหราคาตลาดนี่ไปไกลจัดอะรุ่นเนี้ยราคานี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างดูพร้อมแล้วราคาอย่างได้เลยนะครับ All New D-Max นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับในโฉม Highlander สี่ ประตูนะครับ ขาวมุกเดิมโรงงานนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาเปิดมาไม่ได้แรงนะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ฟังจากราคาในน่าซื้อมากนะฮะแต่ว่าสภาพนะครับจากที่เจ้าของแจ้งมาเนี่ยคือภายนอกนะครับสีเนี่ยได้เดิมโรงงานอาจจะมีด่างบ้างซีดบ้างนะครับแต่ตำหนิอื่นๆใหญ่ๆไม่มีนะบุบหนักชนใหญ่ไม่มีภายในไม่แย่นะครับคันนี้ นี่ครับทางด้านภายในนะฮะ ประมาณนี้นะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับไม่แย่เลยคอนโซล สวยจัดนะครับ ตามนี้นะครับก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับสำหรับราคาที่เปิดมานะ สองแสนเจ็ดหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับ All New D-Max Highlander นะครับในโฉม สี่ ประตูถัดมาครับคันนี้ก็เช่นกันนะครับ All New D-Max นะครับแต่คันนี้เป็น Highlander Cab คันนี้ได้ปี สองพันสิบห้า ราคาอย่างได้นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทโอ้โห ดูสิครับแต่บันไดข้างไม่มีนะคันนี้นะครับบันไดข้างไม่มี โอ้โหราคานี่คือแบบหั่นกันยับยับโละกันจัดๆเลยอะ แล้วปีสิบห้าคือโหจะบอกว่าไงดีราคาขายส่วนใหญ่อะถ้าเป็นรถแบบพร้อมใช้สวยๆนะราคาก็นู่นละฮะสามแสนกว่าๆนะฮะแต่คันนี้ก็สองแสนกลางๆเท่านั้นนะครับเรียกว่าสองแสนต้นดีกว่าเนาะเพราะว่าราคาแค่สองแสนสามหมื่นกับอีกห้าพันบาทเท่านั้นอู้เสียดายรถล็อกอืมนะครับตำหนิไม่ได้มีอะไรนะคันนี้ที่เจ้าของแจ้งไว้นะครับแค่มันเก่าเก็บไว้เฉยนะฮะดูสิ จริงๆถ้าเอาไปล้างทำความสะอาดผมว่าโอ้โห โคตรสวยอะนะครับดูดิ สีนี่คือไม่มีบุบไม่มีชนหนักนะครับเนี่ยบางๆนะเนี่ยบางๆอย่างนี้เลยแต่ว่ามันมีคราบฝุ่นอะไรอย่างนี้เฉยๆนะมันเลยทำให้ดูเก่านะครับ ถือว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่สอบถามกับทางช่องตำรารถมาก่อนหน้านี้นะครับพวกรถที่เขาจะโละรถกระบะอะไรเงี้ยนะฮะก็นี่ฮะผมว่าสถานที่ตรงนี้น่าสนใจมากๆสำหรับตรงนี้นะเพราะว่าเขามีให้เลือกเยอะมากๆนะสำหรับรถกระบะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมจะไปรีวิวอีกที่หนึ่งที่เขาจอดเก็บไว้นะครับอันนั้นนี่คือมีอีกเยอะที่โละแล้วต้องบอกว่าราคาอย่างได้นะครับหนึ่งที่เด็ดนะครับกับ All New D-Max นะครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับเป็น Highlander นะครับแต่ว่าทำเป็นยีราฟนะครับแต่บันไดข้างไม่มีเนาะก็เอามาโหลดนะครับ ก็มีแต่งซิ่งเล็กน้อยนะคันนี้ นี่ฮะสีดำโรงงานแบบนี้นะครับราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทฟังไม่ผิดนะ ปีสิบห้านะ สองแสนสองหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทแต่สภาพเป็นไงไม่รู้นะแต่เท่าที่รู้นะครับภายนอกนะครับไม่มีตำหนิบุบหนักชนใหญ่ภายในเป็นยังไงบ้างอ๋อผมนึกออกนะคันนี้เจ้าของแจ้งไปแล้วนะครับคันนี้ทำเครื่องซิ่งมานะครับก็อยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับเป็นทำเครื่องซิ่งมาเนาะคันนี้บนราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับฟังจากราคามันก็น่าซื้อแหละแต่มันอยู่ที่รับได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าคือถ้าเป็นรถเดิมนะครับผมคิดว่าราคานี้ยังไงมันก็ไม่ได้แล้วครับนะฮะสเปคนี้ส่วนใหญ่ก็สามกว่านะครับนี่มาขายสองต้นคือรถระดับจัดๆนะครับแต่รถ โอนได้ขับได้ถูกต้องตามกฎหมายปกตินะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมตรวจสอบให้อย่างละเอียดแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ารถเนี่ยมันมีการทำเครื่องซิ่งมานะครับซึ่งราคาตลาดเนี่ยมันก็ตกลงไปตามสภาพนะเพราะถ้าเกิดเราไปแกะไปทำอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนจากของเดิมโรงงานมาทำของซิ่งนะครับราคาไฟแนนซ์ก็แทบจะไม่รับจัดแล้วนะครับมันก็ทำให้มูลค่าทางการตลาดก็ตกลงไปด้วยนะครับเจ้าของก็ดั้มจัดๆแล้วเนี่ยสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าสนใจลองติดต่อเข้ามาดูนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครรับได้นะครับกับเครื่องซิ่งนะครับอันนี้ก็ซื้อได้แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบอ่ะอยากได้สายเดิมนะครับอันนี้แนะนำให้มองผ่านไปเลยครับดูยูสุไปแล้วนะครับมาดูโตโยต้ากันบ้างนะครับคันนี้ก็โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับในโฉม Prerunner สี่ประตูนะครับเวียนเทอร์โบนะคันนี้ราคาอย่างได้ต้องบอกก่อนและที่สำคัญนะครับสถานที่ตรงนี้นะร้านนี้นะมีทั้งตัววีโก้ Prerunner นะครับแล้วก็แชมป์ Prerunner เยอะมากๆมีอยู่สิบกว่าคันนะครับแล้วก็ปรับราคาทุกคันเรียกว่าโละเกือบทุกคันนะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมาฟังราคาไปด้วยนะครับว่าราคามันน่าซื้อขนาดไหนนะครับที่เขาปรับมาอย่างคันนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดนะ สองแสนห้าหมื่น แล้วดูดิบางขนาดนี้โอ้โห โคตรบางกันนะฮะ นะครับเจ้าของโละขายมาได้ยังไงเนี่ยแต่จริงๆมีเยอะนะครับมีสิบกว่าคันนะครับคันนี้ก็ที่จอดอยู่ตรงนี้มีประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับแล้วผมจะถ้าเวลาเหลือนะเดี๋ยวผมจะไปดูไอ้สิบกว่าคันที่เหลืออีกนะครับก็จะเป็นพวกโฉมแคปนะครับแล้วก็สี่ประตูปนๆกันไปนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยที่จอดอยู่มีแต่สี่ประตู Prerunner หมดเลยนะครับเป็นแชมป์ Prerunner หมดเลยดูสิครับ ต้องบอกว่าไม่แย่นะนี่คือมันไม่ใช่รถพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรแต่อย่างใดนะครับรถถูกต้องตามกฎหมายโอนได้ปกตินะครับ นี่ครับ โอ้โห นะสองแสนห้าหมื่นบาท โอ้โห ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนี่คือขายกันสี่แสนต้นน่ะดูสิครับ นี่ครับ เบาะอาจจะมีเปื้อนบ้างอะไรบ้างแต่เป็นเบาะเดิมโรงงานไม่มีขาดนะครับแผงประตูเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนี่ครับ แผงประตูเดิมโรงงานตะเข็บเดี๋ยวผมดูให้อ่ะเนี่ยดูดิ เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยครับเดิมโรงงานนะครับมันโอ้โหคือต้องบอกว่าการันตีจริงๆนะครับว่ารถเขาเนี่ยมันซื้อขายตามสภาพก็จริงนะครับแต่ว่าบางคันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันก็ใช้งานได้ปกติ นะครับแต่ว่าบางคันอย่างที่บอกไปบางคันมันมีทำเครื่องซิ่งมานะครับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่ามีบุบหนักชนใหญ่อะไรเงี้ยผมก็จะไม่อยากพูดถึงนะครับเอาเฉพาะที่สภาพกับราคามันไปได้ดีกว่าแล้วก็คันนี้ก็เช่นกันนะครับราคาเท่ากันนะครับแต่คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับก็สเปคเดียวกันนะแต่คันนี้เป็นตัว G นะครับคันสีขาวคันนี้นะ ราคาเท่ากันนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วนๆนะครับนี่ดูสิ ตำหนิริ้วรอยโอ้โห คือมันหาไม่ได้แล้วอะผมว่าถ้าใครเป็นแฟนแบรนด์นี้หรือว่าชอบสเปคนี้นะครับผมว่ามันซื้อได้นะครับมันไม่แย่นะเนี่ยครับมีกล้องหลังด้วย เป็น G Limited อีกต่างหากนะตัวนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะขายแค่ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วนๆ ดูสิครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะเนี่ย กันชนนะครับกล้องมองหลังทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับแม็กไลเนอร์ไม่เคยเจาะนะครับสวยๆ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจแล้วก็คันนี้ครับสเปคเดียวกันเลยนะครับราคาเท่ากันอีกต่างหาก สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วนๆนะครับสี่ประตูอย่างนี้โอ้โห สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะคันนี้ โอ้โหสวยจริงดูสิครับด้านหลังนะครับ บางๆสวยๆนี่ฮะเดี๋ยวผมเคาะให้ฟัง บางจัดแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับไม่มีตำหนิบุบหนักชนใหญ่ไม่มีกันชนอยู่ครบนะครับ บางนะครับดูดิ โคตรบางเลยนะครับคือสีมันเดิมโรงงานมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยบางมากหลังโปรงกระโปรงบางจัดเลยนะครับ ก็เป็นรถที่พร้อมใช้นะอันนี้ก็ซื้อขายโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับตรวจสอบเอกสารได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมรีวิวอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับจุดไหนดีก็ว่าดีนะครับไม่ดีก็คือไม่ดีแต่ด้วยความที่ว่ารถขับได้เครื่องเกียร์ปกติราคาเท่านี้นะครับคือเขาโละมาแล้วนะต้องบอกอย่างนั้น นะครับไม่แย่ไม่แย่นะครับก็อยู่ที่พิจารณาแล้วกัน สองแสนห้าหมื่น บาทต้นๆผมมองว่าไม่แพงเลยนะสำหรับสเปคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นรถกระบะที่เจ้าของเขามีการปรับราคามาก็อย่างที่บอกไปมันเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นจริงๆเขามีอีกประมาณสิบกว่าคันยี่สิบคันนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ในหลายๆคันนะครับที่เขาแจ้งมาให้ทราบนะครับมีพวกแคปเตี้ยแคปสูงอะไรเงี้ยราคาที่ปรับมาแสนปลายสองแสนต้นปีใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับก็จะมีพวก ดีแม็ก นะครับ Toyota Prerunner นะครับ Revo อะไรเงี้ยนะฮะหลายคันอยู่นะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจคันไหนเป็นพิเศษลองติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมช่วยรีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรวจสอบเอกสารจนครบที่สุดนะครับอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอวยใครแน่นอนโอเคครับยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ